สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ครูออฟนะครับ จะมาทำการ ขยายพันธุ์พืชนะครับ โดยวิธีการชำกิ่ง โดยต้นที่จะนำมาชำในวันนี้นะก็คือนะครับ ต้นยางอินโด เอ้ย ยางอินเดีย เฮ้ย ถูกแล้ว คนละต้นกันแล้ว ครับ ต่อไปเราไปดูพระเอกของ คลิปนี้กันเลยครับ นี่ครับคือต้นยางอินเดียนะครับ ที่จะนำมา ชำกิ่งในวันนี้นะครับ หลายคนสงสัยไหนกิ่ง ถูกต้องแล้วครับ มันไม่มีกิ่งนะครับ แต่ผมจะนำ ตรงยอดนะครับ ที่จะมาชำในวันนี้นะครับ ก็คือ ใช้ตรงยอดนะครับ ตรงยอดของต้นยางอินเดียนะครับ มาชำในแก้วน้ำในขวดน้ำ2ขวดนี้ครับ จะไม่ได้ชำในดินนะครับ จะชำในน้ำเปล่า แล้วเรามาลองติดตามรับชมกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาชมกันก่อนนะครับ ปาด ใบสวยงามมากครับ ใบเงางาม สีดำ เหลือมมาก ต่อไปนะครับก็จะทำการ หั่นครับ จะทำการปาดนะครับ ก็ใช้มีดนะครับ ที่ มีความคมหน่อยนะครับ ถ้าไม่คมนะครับ ไม่ต้องเอามาใช้นะครับ เอามีดที่คมที่สุดนะครับ คิดว่าคมที่สุดนะครับ เขาลูบอยู่นี่นะครับ ลูบเมื่อไหร่จะกรีดสักที ต่อไปนะครับ นี่แหละโชว์มีดอยู่นี่นะครับ พลิกซ้ายพลิกขวาเมื่อไหร่จะหั่น คนดูเขาดูอยู่ ลูบอีกครับลูบจนกว่ามันจะเข้าโอ้ย ครับลูบลงไปครับ ลูบเพื่อให้มีดมันคมนะครับ ต่อไปก็เราก็จ้องต้นยางอินเดียมานาน2นานแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะเริ่มการ ปาดแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะปาดสักทีโชว์อยู่นี่แล้วก็ลูบอีกทีครับลูบอีกที เอานะครับเอาละ เล็งอยู่นั่นแหละ จับลองจับดูนะครับหันหามุมนะครับ มุมที่ จะตัดได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ จืดลงไปนะครับ ปาดอย่าง ละเมียดละไม ต้องใช้มีดที่คมนะครับ ก็เพื่อจะให้มัน ตัดได้ง่ายนะครับ และก็เป็นมีดที่สะอาดนะครับ ไม่ใช่มีดขี้สนิมเอามาปาดนะครับ ต้นไม้ติดเชื้อราสนิม เน่าตายอีก ครับ ตอนนี้ก็ได้ปาดออกมาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตนะครับ ตรงที่แผลที่ปาดนะครับ จะมี ยานะครับ ที่เห็นขาวๆนี้นะครับ ไม่ใช่นมนะครับ มันคือยางนะครับ และก็ไม่ใช่ยางมะตอยด้วยนะครับ เป็นยางของต้นยางนะครับ อันนี้ก็หันให้ดูนะครับ อันนี้เป็น กิ่งนะครับที่กำลังงอกออกมาใหม่นะครับ สังเกตรากนะครับ เป็นต้นไม้ที่สามารถ ตัด กิ่งนะครับ มาชำได้นะครับ สังเกตโอ้ราก ออกมาเต็มเลยครับ ตรงที่ ดินนะครับ ดินก็จะดินผสมขุยมะพร้าวนะครับ หรือกับมะพร้าวสับนะครับ จะทำให้รากงอกเร็วนะครับ สังเกต รากป่งเยอะมาก แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ที่ใส่ในกระถางนะครับ ต่อไปนะครับก็ ดูแคคตัสนะครับไม่ได้ดูยางอินเดียนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะได้แล้วนะครับ ตรงยอดที่ปาดมาเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้มีดตัวเก่านะครับเล่มเดิมเพิ่มเติมคือลูบไปอีกหนึ่งที เดี๋ยวตอนนี้ก็ลังเลกำลังส่อง ว่าจะปาดตรงนี้นะครับ เอาแบบตรงกลางนะครับ ผ่าครึ่งตรงกลางนะครับ นะครับ ยังไม่ปาดนะครับ จิ้มดูหนึ่งที แล้วก็ลังเลอีก เมื่อไหร่จะปาดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงนะครับ เอามือด้านซ้ายกดลงไป แล้วก็ ยังไม่ปาดนะครับ กดลงไป แล้วก็จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเรียบร้อยครับ ผ่าครึ่งแบบ จำไม่ได้นะครับ ว่าทานสเวิร์ตหรืออะไรนะครับ แบบนี้นะครับ เรียนมานานแล้วครับ จื่อไม่ค่อยได้ ต่อไปก็จะปาดตรงแผลเนี่ยนะครับ โดยให้มุมนะครับ 45 องศานะครับ องศามุมนะครับ ไม่ใช่องศาอุณหภูมินะครับ 45 องศานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ยาง ออกจากกิ่งนะครับ โดยกิ่งที่หั่นออกมานะครับ ก็จะมีใบติดมาด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มเอาตรงยอดแรกนะครับ ยอดตรงนี้นะครับ ก็จะมี ใบที่ติด มากับกิ่งด้วยนะครับ มีใบใหญ่แล้วก็ ใบ เล็กนะครับ ตรงยอดที่กำลังจะ แตกออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็โชว์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำนะครับ น้ำเต็มก็รินออกนะครับ ก็รินออกเยอะเกินไป อ้าว ยังไม่หมดนะครับ ยังรินได้อีก โอเค ยังไม่โอเคครับ รินอีกครับ โอเคครับ บัดนี้ โอเคจริงๆ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ จุ่มได้ อย่าให้มันท่วมยอดนะครับ ถ้าท่วมยอดอาจจะทำให้ยอดมันเน่าได้นะครับ เอาเฉพาะตรงที่ เราปาดนะครับ ขวดต่อไปก็รินน้ำออกอีกนะครับ อ้าว ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนไหนก็ไม่รู้ โอเคนะครับ ต่อนี่ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ สำหรับการ ชำกิ่ง ยางอินเดียนะครับ ก็จะคู่กันแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะ หาที่เก็บนะครับ ก็จะเก็บไว้ตรงที่แดดรำไรนะครับ ร่ำไรรำไร เอาที่แดดอ่อนๆนะครับ แบบไม่แก่มากนะครับ เพื่อจะ ให้ใบนะครับ พอสังเคราะห์แสงได้แล้วก็ไม่โดนแดดนะครับ แรงจนเกินไปแล้วทำให้ใบมันเหี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนนะครับ ดูใบซะก่อนนะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการ ชำกิ่ง ยางอินเดียนะครับ ได้2ใบนะครับ ถุงข้างๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับผม สนใจตรงนี้นะครับ แก้ว2ขวด2ขวดนะครับ กับน้ำในขวด กับใบยางอินเดีย2ใบนะครับ ก็จับๆลูบๆคำๆนะครับ จะเอายังไงดีนะครับ จับอีกแล้ว ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับ เบิ่งตาดีๆครับ มีใบยาง2ใบนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรากนะครับ มีแก้วใส2ขวดนะครับขวดใส2แก้วขวดใส2ขวด ตอนนี้ก็หาที่จะเก็บนะครับ ใต้โต๊ะนี่แหละครับ ก็จะชี้ตรงนี้เป็นถุงนะครับ วางไม่ได้ครับ มันตันนะครับจะวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ จะใส่ตรงมุมนี้ก็ไม่ได้ครับ มันตันนะครับ มันกีดกัน ก็ มองนี่แหละ เป๊ะ โอเคครับ ได้แล้ว1ที่สำหรับยางอินเดียครับ ต่อไปก็ขวดที่2ก็อยู่นี่แหละครับ ใกล้ๆกันนะครับ จะได้ไม่เหงานะครับ ที่เห็นเป็นถุงห่ออยู่นะครับ ไม่ใช่ห่อแกงนะครับ ห่อต้นไม้นะครับ เป็นห่อแคคตัสนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ วางใบยางอินเดียนะครับ ต้นยางอินเดีย ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถุง ห่ออะไรไม่รู้นะครับ ไม่บอกนะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยว อันนี้ก็ดูหัวคนทำนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงนะครับที่เพาะเมล็ดแคคตัสไว้นะครับ ที่เป็นฝ้าๆนะครับ เป็นไอน้ำนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการ ชำยอดนี่ชำกิ่งยางอินเดียนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ